สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ก็มาดูกันเลยนะว่าความรักของคุณในช่วงเดือน สิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอเช็คพลังงานของ ชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ สามราศีนี้จะอยู่ในธาตุไฟนะคะ ค่ะ ขอดูความรักของ ชาวธาตุไฟในช่วงเดือนนี้ค่ะ พลังงานของคุณห้าใบนะ เก้าดาบ ชาวธาตุไฟ คุณเป็นอะไรคะ คุณมีเรื่องให้คิดมาก คิดไม่ตก หกดาบ อืม อืม เหมือนมีความรู้สึกว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย พลังงานคุณอะ เออ คุณสับสนในตัวเองอะค่ะ เออ มัน มันเหมือนมันมี ความค้างคาอยู่ใน ความรู้สึกนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เป็นไปได้ไหมนะ คุณอาจจะ คุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้นะ Temperance น่ะ คุณรู้สึกว่าเขาใช่นะคะ เขาใช่นะ อาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ แต่ว่า ในความใช่อะก็คือมันอาจจะมีความยากอยู่ในนั้นนะ ที่ทำให้คุณต้องคิดมาก คิดหนักเลยแหละว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมเนาะ คือใจจริงอะ คุณอยากไปต่อนะคะ คุณรู้สึกพอใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่มันเหมือนอารมณ์ว่า เอ๊ะ อาจจะมีอุปสรรคหรือความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายเนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ไหม ทำให้คุณเกิดความสับสนนะ อืม ขอดูนะคะว่า คุณเจออะไรมาบ้างคะที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับคุณคะชาวธาตุไฟ Nine of Swords The Star คุณอาจจะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงหรือคุณที่คนที่คุณคุยด้วยก็ได้นะ นี่ชาวราศีกุมนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุล กุมเนาะสามราศีนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันก็ได้นะ เออสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณอาจจะมีการพูดคุยนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา กับคนคนนี้แหละนะ คือคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณ แล้วก็ เอ่ออาจจะเป็นรักออนไลน์นะ ขึ้นเจ็ดถ้วยเนี่ยนะ มา มาให้ความหวังเราอาจจะแบบลุกเราอะ รุกอะแบบ เข้าหาเราแบบเร็วมากๆเนาะ อืม เขาอาจจะมาไมหายได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ เออ แล้วทีนี้มันขึ้นห้าเหรียญนะ น้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อ หรือความสัมพันธ์มันยากนั่นเองนะ มันเหมือนกับมันยังคาดหวังไม่ได้อะ มันขึ้นเจ็ดถ้วยอะ มันล่องลอย จับต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ อืม มาดูค่ะว่าเขาอะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ห้าดาบ สองไม้ เนี่ยจริงๆไพ่โดดเด่นขึ้นมานะคะ เป็น รัก ที่มีเรื่องของระยะทางนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารอคอยนะ ห้าดาบคุณและเขาอาจจะหันหลังให้กันไปแล้วอะ หันหลังให้กันไปแล้ว มีชาวราศีเมถุนสี่ไม้ คือถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขาจริงจังกับคุณนะ อ๋อ เขาชอบคุณมากๆ รู้สึกสิเนหา รู้สึก มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ ตกหลุมรักคุณเลยแหละนะ อืม ถ้าอยู่ไกลกันก็เหมือนอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะ คือดูเหมือนเขาจริงจังอะนะ ขึ้นทั้งสี่ไม้แล้วก็ The Lover นะคะ อืม อยากเดินทางมาเจอคุณค่ะ เขาชอบคุณมากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณเลยแหละนะ อาจจะเป็นคนไกลเนาะ ขอดูห้าดาบหน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขยายห้าดาบ อืม ถ้าคุณหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ นกรู้สึกว่าเขายังอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ พยายามเพื่อคุณ พยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้ เขาจริงจังนะ เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ อืม มาดูกันหน่อยค่ะว่า เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ นกว่าเขาทั้งรักทั้ง ทั้งหลงไหลคุณอะคือต่างคนต่างหลงไหลซึ่งกันและกันด้วยนะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ The High Priestess เขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยจริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่าค้นหาเนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะ ระหว่างคุณและเขานะ เขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขายังปรารถนาคุณมากๆนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะรู้กันอยู่สองคนเนาะ เขายังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือเขารักคุณ อยากกลับมาง้อคุณค่ะ เขารักคุณนะคะ เขายังรักคุณมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะไพ่ขึ้นมาตอกย้ำอีกแล้วนะคะ King of Cup รักคุณมากๆ อยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ สิบเหรียญ อยากดูแลคุณ อยากให้คุณเป็นคนรักของเขาเป็นคู่ชีวิตของเขาแบบนี้ค่ะ เนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำอย่างไรต่อเดี๋ยวนกขออนุญาตเก็บก่อนนะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ โอเคมา The Fool การเดินทางการเริ่มต้นใหม่ค่ะ Nine of Cups ความรักนะคะที่เขาจะมามอบให้กับคุณหรือการง้อคุณนั่นแหละ Queen ถือเหรียญคุณยังเป็นคนสำคัญนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากๆเหมือนเขายังจดจ้องอยู่กับคุณถือคุณไว้นะคะ เขาไม่ปล่อยคุณไปไหนนะ เขาคิดถึงการเดินทางนะอืม มีพลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ อ่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างคาดเดายากนะคุณอาจจะอ่านเขาไม่ออกเอาจริงนะ ห้าไม้ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนกว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีเรื่องแบบยังไงดีแบบฝั่งเขาเขาก็อาจจะมีปัญหาของเขานะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะคนรอบข้างนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันไม่ได้ง่ายกับความสัมพันธ์แต่นกรู้สึกว่า เขาเนี่ย ยังยังปรารถนาคุณมากๆยังอยากจะไปต่อกับคุณค่ะเขาดู The High Priestess นะเขาอาจจะอ่านคุณไม่ออกด้วยนะคนคนนี้จะติดต่อมาหาคุณนะคะหรือจะเดินทางมาหาคุณนะ คือคนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณไปอ่ะขึ้นสี่เหรียญน่ะ คือเขาอ่ะ ไม่อยากเสียคุณไปเขาห่วงแหนคุณนะคะ อ่าเขายังห่วงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ทีนี้มาดูค่ะว่าแนวโน้มแล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะชาวธาตุไฟ Queen of Cups เนาะ สิบไม้ยังรักค่ะยังรักนะยัง ยังจะมีการกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะสิบไม้ก็ยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะคะ Strength คุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ อืมหรือภาษาเวลาอย่างเงี้ยนะเออภาษาพูดไปแล้วนะคะจะพูดอีกทำไมขออภัย พูดซ้ำอีกแล้วนะคือคุณมีความต่างกันแต่มันมันคลิกมันลงตัวมัน เออเคมีตรงกันอะอืม นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะแนวโน้มก็คือได้กลับมา พยายามอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้เห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะขึ้นมาเจ็ดไม้ละเขาจะพยายามค่ะ เขาจะพยายามเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ พยายาม ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันสักแค่ไหน อืม แน่นอนคนคนนี้เขาอาจจะพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะมาหาคุณก็ได้นะแต่แน่นอนเขาจะกลับมาพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเขายังรักคุณอยู่นั่นเองเนาะ เขาอยากจะดูแลคุณอยากจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะ พอดูสิคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ Three of Swords ค่ะ Justice โอเค Devil ที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะเจอกับความรักที่ ไม่สมหวังเนาะ ไม่ชัดเจนหรือไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนแล้วนะอ่า ก็นี่แหละอย่างที่บอกไปว่า อาจจะเป็นคนเก่าที่มีการหันหลังให้กันไปละถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว พัก พักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ เอ่อเงียบหายกันไปแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดไพ่บอกอย่างนี้นะ ขึ้นเดวิลเนี่ยยังมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆมีแรงปรารถนานะคะ ยังมีกันและกันอยู่ตัดกันไม่ขาดนะคนคนนี้จะกลับมากลับมาเพื่อที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วอย่างที่บอกไปก็คนนี้แหละค่ะจะกลับมานะ ไพ่บอกประมาณนี้เนาะอืม The Lover ค่ะใต้สำรับนะชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลชาวราศีมังกร นะ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคุณอาจจะเป็นโชคชะตาหรือพรหมลิขิตนะคะที่จะต้องกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะ ทุกการคอมเมนต์ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมานะคะสนใจดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นะคะที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ